สวัสดีค่ะมดฟอร์ดโปรโมชั่นฟอร์ดนะคะ วันนี้เรามาพบเจอกันอีกแล้วนะคะ ที่ฟอร์ดเจริญนครค่ะ วันนี้มดจะมารีวิวนะคะ Ford Ranger นะคะ คันนี้เนี่ยเป็น STD นะคะ หรือว่าเป็นรุ่น Standard ค่ะ เป็นรุ่นหัวเดี่ยวนั่นเองนะคะ ถ้าเรียกง่ายๆค่ะสำหรับคันนี้นะคะเป็นเกียร์ธรรมดาค่ะ 6MT นะคะ หรือเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนั่นเองค่ะสำหรับคันนี้เนี่ยเป็น4x4 นะคะ เครื่องยนต์ 2.0 ลิตรค่ะ 170 แรงม้านะคะ 405 นิวตันเมตรนะคะ เป็นขับเคลื่อน 4 ล้อค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ อยากจะบอกไว้เลยว่าสำหรับสายบรรทุกนะคะ แล้วก็สายลุยนะคะ ห้ามพลาดเลยค่ะสำหรับคันนี้เนี่ยมันมีตกแต่งอะไรให้ลูกค้าบ้างนะคะ เรามาเชิญรับชมกันได้เลยค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ก็จะเป็นส่วนของกระจังหน้าค่ะ กระจังหน้าตัวนี้เนี่ยมดแต่งเป็น FORD นะคะ เป็นสี two-tone ค่ะ สีดำแล้วก็สีขาวนะคะ มาพร้อมไฟสิว 3 จุดนะคะ เป็นไฟ LED หลอดสีขาวค่ะ เห็นชัดๆ เด่นๆ แบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของไฟนะคะ ไฟหน้าเนี่ยลูกค้าขออัปเกรดค่ะ เป็นไฟ LED นะคะ ลักษณะแบบ Blue Eye เลยค่ะ ลูกค้านะคะ สามารถนะคะเปลี่ยนนะคะ หลอดไฟด้านในเนี้ยค่ะ ให้เป็นทรงกลมหรือว่าทรงเหลี่ยมก็ได้นะคะสำหรับตัวนี้เนี่ยเป็นทรงกลมค่ะ และก็มาด้วยนะคะ ไฟนะคะวิ่งกลางวันค่ะ เป็นแบบ LED เหมือนกันนะคะ แต่ที่เห็นวิ่งติดกับพริบแบบนี้เนี่ยก็คือจะเป็นในส่วนของไฟฉุกเฉินค่ะ ก็จะเป็นสีเหลืองนะคะ แต่ถ้าเป็นไฟวิ่งกลางวันก็จะเป็นไฟสีขาว LED ตามปกติเลยค่ะ สำหรับด้านล่างนะคะมดมีติดตั้งไฟตัดหมอกเพิ่มเติมให้ลูกค้าด้วยนะคะ ไฟตัดหมอกเนี่ยก็เป็นหลอด LED เช่นเดียวกันนะคะ มีแสงสีเหลืองและก็แสงสีขาวค่ะ ลูกค้าสามารถสลับเปิดได้ภายในห้องโดยสารเลยนะคะสำหรับในส่วนของชายกันชนด้านล่างเนี่ยคันนี้เนี่ยลูกค้าเลือกแต่งเป็นชุดแต่งแบบ Y ค่ะ ตัวชายกันชนจะเป็นสีเงินเมทัลลิกแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมทั้งโลโก้ Y ปั๊มนูนด้วยเลยนะคะ แล้วก็จะมีแผ่นปั๊มคำว่า Y อยู่ที่กันชนหน้าด้วยนะคะ อันนี้ก็คือจะบอกได้เลยว่าเป็นของ Y Thailand แท้แน่นอนเลยค่ะสำหรับตัวกันชนเนี่ยติดแนบกับกันชนเดิมของรถนะคะ ตรงรุ่นเลยนะคะสำหรับซุ้มล้อค่ะ ซุ้มล้อตัวนี้ก็เป็นซุ้มล้อ Y เหมือนกันนะคะ มีโลโก้ Y ติดตั้งที่ซุ้มล้อด้วยนะคะ ต่อไปเรามาดูกันที่ตัวล้อยางค่ะ ล้อยางตัวนี้เนี่ยลูกค้าขออัปเกรดเป็นยางฮันคุกนะคะ ยางฮันคุกมาพร้อมกับตัวล้อขอบ 16 ค่ะ มารัดมาด้วยยางฮันคุกขนาด 26570 R16 นะคะสำหรับคันนี้เนี่ยลูกค้าเนี่ยถ้าเกิดว่าไปเสริมแหนบเพิ่มเติมเนี่ยสามารถบรรทุกได้สูงสุดถึง 4 ตันกันเลยทีเดียวค่ะ ต่อไปเรามาดูกันที่ด้านข้างค่ะ ด้านข้างไฟนะคะ ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างมาคู่ตัวโรงงานเลยค่ะสำหรับตัวกระจกมองข้างนะคะ สามารถปรับพับแบบมือได้จากภายนอกห้องโดยสารได้เลยนะคะ ตัวมือเปิดนะคะ มดมีติดตั้งเบ้ามือจับกระลอยให้ลูกค้าเพิ่มเติมด้วยค่ะ คันนี้เนี่ยมดติดฟิล์มกรองแสงแบบเซรามิกให้ลูกค้านะคะ เป็นฟิล์มกรองแสงนะคะ ด้านหน้าเนี่ยอยู่ที่ 40%ค่ะ แล้วก็ด้านข้างอยู่ 60%นะคะ ตัวกรองแสงของ CM1 Lamina เนี่ย จัดได้ว่าเป็นฟิล์มกรองแสงที่ดีมากๆเลยค่ะ เวลาขับรถตอนกลางคืนนะคะ มองไปข้างนอกเนี่ยยังสว่างอยู่ตามปกติเลยค่ะสำหรับบันไดข้างนะคะ มดติดเป็นของ Limitless นะคะ LM ค่ะ ตัวบันไดข้างเป็นชุดเหล็กค่ะ ยาวทอดมาถึงด้านหลังเลยนะคะ ลูกค้าสามารถขึ้นนะคะ ลงบริเวณด้านหลังได้ค่ะ ยกตัวอย่างให้อย่างสมมติลูกค้าจะหยิบของด้านหลังลูกค้าสามารถเหยียบตรงนี้ด้านนี้แล้วก็หยิบของด้านนี้ได้สะดวกสบายมากๆเลยนะคะ ต่อไปตัวนี้ก็จะเป็นที่จับค่ะ ตรงนี้จะเป็นที่จับที่ติดคู่ตัวโรงงานมาเลยนะคะ เราสามารถจับเพื่อหยิบของด้านหลัง หรือสามารถผูกรัดของเวลาที่เราจะขนส่งอะไรก็ได้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของที่เปิดปิดฝาถังน้ำมันนะคะ ตัวฝาถังน้ำมันเนี่ยมดติดตั้งตัวครอบตัวเปิดปิดให้ด้วยนะคะ เพื่อกันรอยนิ้วมือนะคะ เวลาที่เจ้าหน้าที่ปั๊มเปิดให้นะคะก็กันรอยนิ้วมือได้ดีเลยค่ะ ซุ้มล้อด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นซุ้มล้อแบบวายเช่นเดียวกันค่ะ มาต่อกันที่ด้านหลังเลยนะคะ ด้านหลังตัวนี้เนี่ยมดทำการอัปเกรดไฟท้ายให้ลูกค้านะคะ เป็นไฟท้าย LED แบบเต็มระบบเลยค่ะ ทั้งด้านหลังแล้วก็ด้านข้างเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะทำให้เวลาเราเหยียบเบรกเนี่ยรถด้านหลังมองเห็นเราชัดมากขึ้นเลยค่ะ แล้วก็เพิ่มความสวยงามดุดันให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ มาพร้อมกับอะคริลิก RANGR สีดำนะคะ ตามร่องของคำว่า Ranger เดิมๆเลยนะคะมดติดเพิ่มให้นะคะทำให้ด้านหลังเนี่ยดูเด่นชัดนะคะ ดูดุดันมากขึ้นค่ะ ต่อมานะคะมากันที่กันชนท้ายค่ะ กันชนท้ายเป็นกันชนท้ายเหล็กนะคะเดลต้า 4x4 ค่ะ รุ่นนี้นะคะเป็นกันชนท้ายทรงโอบนะคะ มีไฟส่องป้ายทะเบียนติดตั้งมาให้ด้วยนะคะ มาพร้อมกับห่วงอเมก้าสีแดง 2 ห่วงนะคะ ด้านข้างเลยค่ะ ติดตั้งแล้วดูหล่อมากๆเลยนะคะ เวลาบรรทุกหรือเวลาขนของอะไรเหยียบขึ้นไปเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยค่ะ แข็งแรงมากๆเลย ตัวนี้ว่ามีเสริมกล้องหลังไว้ให้ลูกค้าด้วยนะคะ ลูกค้าติดตั้งอัปเกรดกล้องหลังเพิ่มค่ะ เป็นกล้องหลังใต้โลโก้แบบนี้เลยนะคะตัวนี้สามารถอัปเกรดเพิ่มเติมได้ค่ะ เดี๋ยวดูกันที่ด้านภายในห้องโดยสารกันค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเชิญลูกค้ารับชมภายในห้องโดยสารเลยค่ะ ภายในห้องโดยสารนะคะ กว้างขวางมากๆเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะเริ่มกันที่ประตูเลยค่ะ ตรงนี้เนี่ยที่เปิดปิดจะเป็นที่เปิดปิดแบบใหม่นะคะ สามารถดันผลักเข้าตัวได้เลยค่ะ อันนี้เนี่ยแข็งแรงทนทานมากๆเลยนะคะ มาพร้อมกับนะคะ ที่เปิดปิดกระจกซ้ายขวาแบบไฟฟ้าเลยค่ะ พร้อมทั้งปุ่ม Central Lock นะคะทำงานควบคู่กับฝาถังน้ำมันนะคะ เวลาเราจะเติมน้ำมันเราต้องปลด Central Lock ทุกครั้งเลยค่ะ ต่อมามาที่ระบบไฟนะคะ ไฟหน้าคันนี้เป็นไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติเลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมทั้งในส่วนของที่เปิดปิด ไฟนะคะ ตรงเรือนไมล์ค่ะ เวลาแสงจ้าเราสามารถลดแสงจากบริเวณนี้ได้เลยนะคะ คันนี้มดมีติดตั้งไฟตัดหมอกให้ลูกค้าเพิ่มเติมอย่างที่มดแจ้งให้ทราบเลยนะคะ สามารถเปิดปิดที่บริเวณสัญลักษณ์สีเขียวตรงนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็ต่อไปด้านบนตรงนี้นะคะ ที่เป็นช่องแบบนี้ค่ะ เราสามารถนะคะติดตั้งในส่วนของที่วางแก้วน้ำนะคะ ได้เพิ่มเติมด้วยค่ะ ต่อไปตรงที่เรือนไมล์นะคะ เรือนไมล์เป็นเรือนไมล์แบบดิจิตอลนะคะ อ่านค่าง่ายเลยค่ะ มาที่พวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย e-pass ค่ะทำงานควบคู่กับนะคะ เกียร์ธรรมดา 6 สปีดค่ะ ตัวพวงมาลัยนี้นะคะ เป็นพวงมาลัยที่มีน้ำหนักเบาค่ะ ผ่อนแรงนะคะ ในรอบต่ำค่ะ และในรอบสูงนะคะ พวงมาลัยก็จะมี ความหน่วงค่ะทำให้การขับขี่เนี่ยแม่นยำมากขึ้นนะคะ เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ได้ดีเลยค่ะสำหรับด้านหน้าจอนะคะ หน้าจอคันนี้เนี่ยเป็นหน้าจอทัชสกรีนค่ะ ตัวหน้าจอนะคะรองรับ Apple CarPlay นะคะ Android Auto ค่ะ แล้วก็ Wireless ด้วยนะคะ ในส่วนของ Ford Pass Connect ก็สามารถเชื่อมต่อได้เช่นเดียวกันค่ะ ด้านล่างนะคะเราสามารถนะคะปรับในส่วนของแอร์นะคะ แล้วก็สามารถปรับในส่วนของวิทยุได้นะคะ ที่ปุ่มกลมๆด้านล่างนี้เลยค่ะ คันนี้นะคะมาพร้อมกับช่องต่อ USB นะคะ แล้วก็ช่องต่อ Type C บริเวณด้านล่างนี้นะคะ แล้วก็ดิฟล็อกเฟืองท้ายด้วยนะคะ มาควบคู่กันเลยค่ะ ตัวเกียร์นะคะเป็นเกียร์ธรรมดาค่ะ 6 สปีดค่ะ มาพร้อมกับในส่วนของ ที่ปรับนะคะ ตรงนี้เนี่ยเป็นที่ปรับทรงกลมนะคะ สามารถปรับการขับขี่ได้นะคะ แบบ 2H 4H แล้วก็ 4L ค่ะ สามารถปรับจากตรงนี้ได้เลยค่ะ ง่ายดายเลย แล้วก็จะมีที่วางแก้วน้ำ2จุดค่ะ แล้วก็ที่วางของด้านหลังด้วยนะคะ และก็เบรกมืออยู่บริเวณนี้ค่ะ คันนี้นะคะมดมีติดตั้งเบาะหนังเพิ่มให้ลูกค้านะคะ เป็นเบาะหนังสีดำค่ะตะเข็บสีแดงนะคะ มาพร้อมกับโลโก้ NextGenRanger หล่อๆแบบนี้เลยค่ะ ตัวคอนโซลนะคะ ก็ดูดุดันเท่มากๆเลยนะคะ ห้องโดยสารด้านหน้ากว้างขวางมากๆเลยค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจอยากได้ภาพเพิ่มเติมก็สามารถทักมาขอเพิ่มได้นะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับการชมรีวิวนะคะ Standard XL 4x4 คันนี้นะคะ หรือเรียกง่ายๆว่าหัวเดียว 4x4 6 MT นั่นเองค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ราคาจัดจำหน่ายอยู่ที่ 707,000 บาทเพียงเท่านั้นเองนะคะ มีให้เลือกทั้งหมด 3 สีค่ะ สีบรอนซ์เงินแบบในคลิปนี้เลยนะคะ แล้วก็มีสีดำค่ะ แล้วก็มีสีขาวนะคะ ลูกค้าเลือกสีไหนชอบสีไหนสามารถโทรมาสอบถามโปรโมชั่นกับมดได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ โปรโมชั่นเนี่ยมดมีส่วนลดให้ถึง 50,000 บาทค่ะ หรือนะคะลูกค้าจะนำส่วนลดเนี่ยมาตกแต่งอุปกรณ์ตามรีวิวตามคลิปนี้ได้เลยนะคะ ได้ฟรีไปเลยค่ะสำหรับนะคะรุ่นนี้เลยโดยเฉพาะเลยนะคะ แล้วก็ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ อย่าลืมโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 0918543993 ค่ะ หรือนะคะ add ไลน์มาเพื่อขอใบเสนอราคา หรือขอเงื่อนไขการทำไฟแนนซ์หรือว่าซื้อสดยังไงก็สามารถสอบถามกันมาได้เลยค่ะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งให้มดด้วยนะคะ เพื่อพี่ๆจะได้ไม่พลาดนะคะโปรโมชั่นดีๆในคลิปต่อๆไปค่ะ และก็เป็นกำลังใจให้มดด้วยค่ะ แล้วก็ขอบพระคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่ติดตามมดมานะคะ แล้วก็อยากให้ติดตามต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ